สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งพริกนะครับ งามบ่ครับพี่น้อง นี่คือบักพริก ขี้หนู พันธุ์ลูกผสมนะครับ ซาคาตะห้าศูนย์แปดครับพี่น้อง พันธุ์ซาคาตะห้าศูนย์แปดเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผมซื้อมานะครับสั่งซื้อทางออนไลน์ครับพี่น้อง เอามาปลูกลงสวนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะมาเว้านะครับมาพูดถึงเรื่องการปลูกพริกนะครับ ระหว่างการ ปลูก ปูผ้าพลาสติกนะครับ กับบริปูผ้านะครับพี่น้อง มีความแตกต่างกันแบบใดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมจะมา เว้าให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันหลายนะครับ ระหว่าง ปูผ้าพลาสติกกับเฮาบ่ได้ปูนะครับเด้อ เพราะว่าผ้าพลาสติก มันก็ช่วยได้หลายอย่างนะครับช่วย คุมกำจัดวัชพืชนะครับ แล้วก็ช่วยให้แปลงเฮาสะอาดนะครับช่วยอุ้มน้ำนะครับเพื่อให้ดินชุ่มชื้นได้นะครับบ่แพ้เฟืองคือกันนะครับสำหรับ พลาสติกนะครับเด้อนะครับพี่น้อง แต่ถ้าหากพี่น้อง ถามมาว่า บ่ปูได้บ่ บ่ปูก็ได้ครับบ่ปูก็ได้ แต่ถ้าเฮาบ่ได้ปูพลาสติกนะครับพี่น้อง ก็ต้องดูแลรักษาอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะหญ้าต่างๆวัชพืชนะครับเด้อ เพราะว่าเฮาหดน้ำอยู่ซุมื้อซุมื้อนี่ มันบ่ได้งามแต่พริกนะครับเด้อหญ้ามันก็สิงามคือกันนะครับพี่น้อง นะครับ แต่ถ้าพี่น้องปลูกบ่หลายนะครับเนาะปลูกสิบต้นยี่สิบต้นอันนั้นก็บ่เป็นหยังครับบ่ต้องปลูกก็ได้ครับพี่น้อง นะครับ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องสิ ปลูกเป็นไร่นะครับปลูกหลายนะครับปลูกเพื่อการค้านะครับพี่น้อง ผมแนะนำให้ปูผ้าพลาสติกนะครับเด้อ เพราะว่ามันจะช่วยเราได้หลายอย่างครับพี่น้อง ช่วยกำจัดวัชพืชกำจัดหญ้าไปนะครับแล้วก็ ช่วย เฮ็ดให้ดินเฮาชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ได้คือกันนะครับ บ่แพ้เฟืองคือกันครับพี่น้อง สำหรับพลาสติกนะครับเด้อ นะครับ ก็อยากให้พี่น้อง ได้ปูผ้านะครับแต่ถ้าหากพี่น้องปลูกบ่หลายก็ แล้วแต่อันนั้นนะครับเด้อแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องปลูกหลายเพื่อการค้านะครับ พลาสติกนี่สำคัญที่สุดครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าในการจำกัดในการเฮาให้ยาให้ปุ๋ยเฮาก็สิสามารถควบคุมได้นะครับให้มองมองหลุมมันนั่นแหละนะครับพี่น้อง ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ได้ปูผ้าพลาสติกนะครับเวลาเฮาหดน้ำครับพี่น้องเวลาเรารดน้ำนะครับ น้ำก็สิพุ่งกระจายไปไปทั่วนะครับหญ้ามันก็สิขึ้นก็สิงามนำครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งนะครับถ้าหากว่าเฮาบ่ได้ปูครับพี่น้องนี่ ปลูกแบบบ่ได้ปูผ้าเด้อครับเด้อปลูกแบบธรรมชาติของเฮานะครับ ถ้าเฮาปลูกแบบบ่ได้ปูผ้านะครับผมแนะนำให้พี่น้อง ใส่เฟืองนะครับเด้อ ใส่เฟืองมากบนะครับ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ได้ใส่เฟืองเฮาก็ต้องหมั่นดูแลนะครับ ดูเฉพาะหญ้าวัชพืชต่างๆนี่นะครับเด้อ นะครับถ้าแม่นว่าเฮาบ่ได้ เบิ่งหญ้าบ่ได้ดูแลนี่ เฮาบ่ได้เก็บพริกแน่นอนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ เฮาต้องใส่เฟืองมาคลุมนะครับ ใช้ฟางนะครับใช้เฟืองนะครับ มาคลุมนะครับ เพื่อที่ เก็บความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ช่วยควบคุมวัชพืชให้นำครับพี่น้อง อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ ในกรณีที่พี่น้อง บ่ได้ใส่ผ้าคลุมนะครับผ้าพลาสติกนะครับพี่น้องการแนะนำให้ใส่เฟืองมาคลุมหน้าดินนะครับเด้อ มันก็สิช่วยเก็บความชุ่มชื้นนะครับช่วยคุมวัชพืชไปได้ในโตคือกันนะครับพี่น้อง นี่คือความแตกต่างนะครับระหว่าง ผ้าพลาสติกนะครับผ้ายางเฮานี่แหละนะครับ กับบ่ได้คลุมผ้าพลาสติกนะครับพี่น้อง บ่ได้คลุมผ้าพลาสติกก็แนะนำให้ใส่เฟืองนะครับพี่น้องอันนี้ พี่น้องเกษตรกรเฮาก็สิฮู้รู้นะครับสิฮู้ดีเนาะพี่น้องนะครับ ผมก็ นำมาเว้านะครับให้พี่น้อง ได้ฟังนำกันครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับ บ่าวต้นเดอะซีรีส์ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องสวัสดีครับ